กลับมาติดตามกันต่อครับ เดี๋ยวเมื่อสักครู่บอกไป
ครับ
อืม
แล้วว่าเดี๋ยวพาไปดูทุเรียน
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงทุเรียนเดี๋ยวพาแวะก่อน
อ๋อแวะ
แวะไหนเอ่ย
แวะดู
ก่อน
OTOP ที่ร้อยเอ็ดกันก่อนครับ
ค่ะ
คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีการจัดงาน OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองร้อยเอ็ดเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งเขามีการคาดว่าเม็ดเงินเนี่ยจะสะพัดกว่า 40 ล้านบาทเลยครับ ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันร้อยเอ็ดครับที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบเงินสนับสนุนแล้วก็เยี่ยมชมให้กำลังใจผู้ผลิตผู้ประกอบการในงานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้า งานของดีชายแดนใต้กับ OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองร้อยเอ็ดประจำปี 2567 ครับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนผู้ประกอบการ OTOP ผู้ประกอบการ SME ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าร่วมในงานเนี่ยจำนวนมาก ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะทำงานเครือข่าย OTOP ทั่วไทยกำหนดจัดงานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 มิถุนายนซึ่งก็คือวันนี้
ครับ
อืม
นะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
จบรายการเราแล้วยังไปทันนะคุณผู้ชม ที่หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันร้อยเอ็ดครับนะไปเลือกชิมเลือกช็อปกัน
อืม
โดยตรงนี้เนี่ยที่เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย แล้วก็ส่งเสริมพื้นที่ตลาดใหม่ รวมถึงขยายพื้นที่ตลาดเดิมให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP และผู้ประกอบการ SME จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ และโดยที่สำคัญเนี่ยคือเป็นเรื่องของการกระตุ้นกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเขามีการคาดว่าเม็ดเงินจากการจัดกิจกรรมในครั้งเนี่ย
ครับ
อืม
จะสูงถึง 40 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้ เยอะนะเนี่ย
ใช่ ซึ่งในงานนี้ครับมีผู้ประกอบการร่วมแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้า มีจริงๆมาทุกอย่างเลยนะ ทั้งอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
ค่ะ เครื่องประดับ
ใช่ เครื่องประดับของใช้ของตกแต่งที่ระลึกนะสมุนไพร รวมทั้งหมดเนี่ยกว่า 241 บูธนะสำหรับคุณผู้ชมที่นะดูพวกเราอยู่แล้วก็อยากจะไปลองสัมผัสบรรยากาศจริงๆก็ไปได้เลยครับที่
ค่ะต้องไปละ เดินยังไงไหวนะคะ
ใช่ 240กว่าล้านอะ
เยอะขนาดนี้ ใช่ค่ะ